วันนี้ผมจะมารีวิวโปรแกรมรับข้อมูลออนไลน์ของตู้จ่ายน้ำมันออนไลน์นะครับ หน้าตาก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เมื่อเราเข้าโปรแกรมมาแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วน ซ้ายมือตรงนี้นะครับ จะเป็นสถานะการ ใช้งานของตัวเครื่องว่าออนไลน์ไม่ออนไลน์นะเครื่องจะปรากฏมีรูปสัญลักษณ์นะครับ ถ้าเกิดตรงนี้มีหลายเครื่องก็จะขึ้นเป็นหลายจำนวนหลายเครื่องนะครับ ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะมีเมนูทั้งหมดอยู่ 6 เมนูนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนของเมนูต่างๆ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น transaction ข้อมูลที่เข้ามาปัจจุบันล่าสุด อันนี้คือตัวอย่างที่ข้อมูลที่เข้ามานะครับ เป็นตารางแสดงผลนะครับ เมนูแรกก็เป็นข้อมูลรายวันนะครับ อย่างนี้ก็เวลาเราเข้ามาดูเราก็เครื่องนี้ถ้าเรามีหลายเครื่องเราก็มันจะขึ้นมาให้เราเลือกเราก็เลือกจำนวนเครื่องวันที่นะครับ แล้วก็เลือกจำนวนวันที่เราต้องการดูข้อมูลนะครับ เช่นวันที่ 18 นะครับ ถึงวันที่เท่าไหร่เราก็เลือกไปได้นะครับตัวอย่างผมเลือกวันนี้นะครับ ถ้าเรากดรวบรวมข้อมูลนะก็จะขึ้นมานะครับ รายละเอียดแบบนี้ หรือเราจะเลือกเป็นรายทะเบียนนะครับ ทะเบียนตามคีย์การ์ดที่เราบันทึกไว้ เช่นเนี่ยก็จะขึ้นเฉพาะทะเบียนที่เราเลือกนะครับ เราจะส่งไฟล์ รายละเอียดนี้ออกเป็น Excel หรือจะสั่งปริ้นนะก็ทำได้นะครับอะไรก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วนเมนูที่2ก็สรุปเป็นรวมรายวันนะครับ เราก็ดูเหมือนกันนะครับ เลือกวันที่เลือก แบบนี้นะครับ ก็เลือกรวมมันก็จะสรุปรายละเอียดออกมาให้เราทั้งหมด หรือจะเลือกเป็นรายทะเบียนก็ได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ สรุปรวมทุกเครื่องนะครับ ก็มันจะสรุปทั้งหมดเลยนะครับ เลือกตั้งแต่วันที่เหมือนกันนะครับ ให้เราดูรวบรวมวันที่อย่างนี้นะครับ แล้วก็กดรวบรวม อย่างนี้มันก็จะสรุปเป็นรายละเอียดว่าเครื่องนี้นะครับ ใช้ไปเท่าไหร่ถึงวันนี้นะครับ มีจำนวนเงินจำนวนลิตรเท่าไหร่นะครับ จะขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนของกำหนด ชื่อเครื่องนะครับ ตรงนี้นะครับ ชื่อเครื่อง location เนี่ยเราสามารถกำหนดเปลี่ยนชื่อได้ เราใส่นะครับ แล้วก็พิมพ์ ข้อมูลเข้าไปนะครับ มันก็จะปรากฏเช่นชื่อบริษัทชื่ออะไรเงี้ยนะครับ ก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ กำหนดแล้วก็กำหนดปริมาณน้ำมันที่เข้าแท้งนะครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถเพิ่มไปได้ สมมุติวันนี้เราเพิ่มน้ำมันเข้ามา รับน้ำมันเข้ามา 5,000 ลิตร เราก็กดเพิ่มน้ำมัน 5,000 ลิตร อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ เราก็กดเพิ่มเข้าไปนะครับ ตัวเลขก็จะเพิ่มขึ้นให้เรา หรือกำหนดปริมาณที่เรากำหนดเริ่มต้นครั้งแรกเรากำหนดตรงนี้นะครับ ก็ข้อมูลก็จะลดให้เราตามอัตโนมัตินะครับ นี้อันนี้ตรงนี้คือข้อมูลน้ำมันนะครับ เวลาเราใช้งานมันก็จะลดลงให้เราอัตโนมัติตรงนี้นะครับ หรือเพิ่มขึ้นก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ ส่วนการปิดเปิดเครื่องนะครับ ตอนนี้สถานะเครื่องออนไลน์อยู่เราสามารถกดล็อกเครื่องนะครับ เช่นเรากดตรงนี้ครั้งหนึ่งนะครับ เครื่องตรงนี้ก็จะล็อกนะครับ กดอีกครั้งเครื่องก็จะปลดล็อกก็คือให้ใช้งานได้และใช้งานไม่ได้นะครับ กดที่ตัวนี้ปุ่มนี้นะครับ คือเครื่องจ่ายจะไม่สามารถใช้งานได้ถ้าเกิดเราล็อกไว้นะครับ แต่ถ้าเราต้องปลดล็อกตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือคร่าวๆการใช้งานของโปรแกรมนะครับ